สวัสดีครับ เจอกันตอนค่ำๆนะครับ ผมไม่ได้เจอกันนาน ก็เป็นหวัดนะครับ ผมเพิ่งหายนะครับ แต่ไม่ได้เป็นโควิดแต่อย่างใดนะครับ ผมป้องกันตัวเองยังดีอยู่นะครับผม ก็ช่วงนี้นะครับ ผมตลาดต้นไม้ก็เริ่มทรงตัวแล้วนะครับ ผมสำหรับท่านที่ต้องการต้นไม้นะครับ ผมที่จะทำกำไรนะครับ ผม ผมก็แนะนำเลยนะครับ ช่วงนี้เหมาะแก่การสะสมต้นไม้มากพอสมควรนะครับ เพราะว่า อ่าลงทุนช่วงนี้ก็ อ่าต้องบอกว่า มีความคืนทุนเร็วพอสมควรนะครับผม แต่ก็ต้องดูด้วยนะครับ ว่าจะเล่นต้นไหน แต่สำหรับผมผมแนะนำก็ พวกนี้ก็น่าสะสมเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าน้องเบอร์เบิลมาร์กเนี่ย ช่วงนี้ก็อยู่ประมาณ สี่ห้าร้อย นะครับผม ถ้าเป็นฟอร์มกอหน่อยก็หลักพันนะครับผม แต่ข้อดีก็คือเขาสามารถเจริญเติบโตได้เร็วนะครับผม แตกหน่อแตกกอมาก็เร็วนะครับผม อันนี้ไม้ผมประมาณสามเดือนนะครับผม แต่ต้นแม่นะครับ ต้นแม่ ต้นแม่นะครับผม แต่มันโตเร็วนะครับ เพราะว่าเป็นไม้ตอนะครับผม ถ้าแบบเนี้ยสามเดือนก็ตัดทีสมมติว่าสักพันหนึ่งนะครับผมพันหนึ่งก็ปล่อยแยกๆไปสักสามสี่เดือนนะครับ ก็ได้กำไรแล้วนะครับผม เพราะว่าไม้ช่วงนี้ก็น่าจะราคานี้ไปอีกยาวๆนะครับผม น่าจะไม่ลงไม่ขึ้นไปกว่านี้แล้วนะครับผม แต่ก็ต้องรอดูต่างประเทศนะครับ ว่าเขาจะเล่นอ่าต้นไม้จากประเทศเราไปเยอะขนาดไหนนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เจ้าใหญ่ๆ <laughs> เจ้าใหญ่หลายๆเจ้าก็เริ่มส่งออกต้นไม้ไปเยอะพอสมควรนะครับผม ถ้าท่านที่สามารถมีความรู้ความสามารถในการส่งออกต้นไม้ก็อ่าควรค่าแก่การสะสมนะครับผม เพราะว่าราคาต่างประเทศเหมือนจะดีกว่าราคาประเทศไทยหลายต้นนะครับผม เพราะว่าคนที่อยู่ในประเทศไทยเองก็ไลฟ์ไลฟ์ขายแล้วก็เริ่มมีต่างประเทศมา ซี เอฟ เรื่อยๆ เพื่อที่จะเอาไปขายต่อนะครับผม เยอะมากนะครับผม ต้องบอกว่าเยอะมากนะครับผม ส่วนตลาดในประเทศไทยเองเนี่ยก็เราขายเองอาจจะไม่ค่อยได้ราคานะครับผม ในขายในประเทศเองนะครับผม แต่ก็มีการส่งออกเรื่อยๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นพวกมอนเตล่าไทคอนนะครับผม ที่ผมแนะนำเป็นประจำนะครับผม ที่อ่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาผมจะแนะนำให้เก็บพวกไทคอนเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าไม้ไทคอนเนี่ยต่างประเทศเล่นกันเยอะนะครับผม เพราะว่าอ่าเป็นไม้ที่ฟอร์มสวยเจริญเติบโตแข็งแรง แล้วก็ไม่ค่อยเจอใบช้ำใบอะไรนะครับผม นอกจากช่วงที่เราขยายพันธุ์นะครับ แล้วเข้าไปตู้อบร้อนๆเนี่ยก็มีเสียหายบ้างนะครับผม ตัวไทคอนนะครับผม ส่วนตระกูลเงินไหลมานะครับผม ตระกูลเงินไหลมาผมก็ยังเชียร์อยู่นะครับผม เพราะว่าตระกูลเงินไหลมาเนี่ยมันเป็นไม้ที่เติบโตง่ายขยายพันธุ์ง่ายนะครับผม การที่มันขยายพันธุ์ง่ายเติบโตง่าย แล้วก็ช่วงนี้ราคามันทรงตัวนะครับผม มันก็เหมาะนะครับผมที่จะนำมาทำกำไรนะครับผม เพราะว่าต้นทุนมันมันไม่ได้สูงนะครับผม แต่สิ่งที่เราควรมีก็คือ ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ในการปลูกในการขยายพันธุ์นะครับผม เพราะว่าการเลี้ยงไม้จะทำฟาร์มไม้เนี่ยเราก็ต้องมีพื้นที่นะครับผม ถ้าจะรอ อ่าซื้อมาขายไปเนี่ยมันก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับผม แต่ถ้ามันซื้อมาขายไปแล้วมันมีกำไรมันก็โอเคนะครับผมแต่ถ้าเป็นผมผมก็ผมผมเป็นสายสะสมนะครับผมตอนนานๆได้มาขายทีก็ จะขายทีละเป็นสิบยี่สิบต้นอย่างเงี้ยเออมันก็ เหมือนจะ กำไรไม่ได้เยอะแต่ก็มันได้เรื่อยๆต้องบอกว่าอย่างงี้นะครับผมแต่ เราก็ยังเหลือต้นไม้ไว้ชื่นชม เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าเราขยายพันธุ์ได้นะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่กำลังจะ อ่าลงทุนต้นไม้ผมแนะนำว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่น่าจะเหมาะเหมาะสมพอสมควรนะครับผมเพราะว่า ราคาหลายๆต้นก็ <coughs> ราคาเกือบจะเท่าช่วงโควิดรอบแรกนะครับผมโควิดรอบแรกที่ ลาดาราเริ่มเข้ามาเล่นนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้คนก็ยังเล่น ปริมาณคนเล่นอ่ะมันไม่ค่อยลดนะครับผม แต่ก็ อ่าคนที่ยังไม่มีไม้แร่ๆเขาก็ยังจะซื้อไม้แร่มาสะสมมาขยายพันธุ์เรื่อยๆนะครับผมแต่เอาจริงๆอ่ะพวกตัวแร่มันเวลา มันขยายพันธุ์มันขยายพันธุ์ได้เยอะอย่างเงี้ยนะครับผมแต่เวลาเราขายเนี่ย มันก็ไม่ได้ราคาสูงเหมือนแต่ก่อนนะครับผมแต่ก็ มันก็ยังราคาดีพอสมควรนะครับผม แต่เอาตรงๆผมแนะนำหลายๆครั้งแล้วผมไม่แนะนำให้เล่นไม้แพงอย่างผมผมแนะนำให้เล่นไม้ที่ ขยายพันธุ์ง่ายขายง่ายนะครับผมไม่ว่าจะปูนไหลขาวหรือว่าพวกอีพีเนี่ย เราก็ไม่ได้ซื้อมาแพงนะครับผมแต่เราก็ขายไป กระถางละร้อยสองร้อยนะครับผมแต่ก็มันขยายพันธุ์ง่ายนะครับผม ซื้อมาต้นเดียว สองสามเดือนก็ตัดได้เป็นสิบต้นแล้วนะครับผม อ่าเห็นไหมครับมัน กำไรไม่ได้เยอะแต่ถ้าเราทำปริมาณเยอะๆมันก็ทำให้เรามีกำไรเยอะขึ้นนะครับผม หลักการทำต้นไม้ของผมจะเป็นแบบนี้นะครับผมผมไม่ได้เน้น ราคาต่อต้นเยอะแต่ผมจะเน้นปริมาณในการขายเยอะนะครับผมแต่สิ่งที่ผมบอกหลายๆครั้งนะครับผมการเล่นต้นไม้ก็ผมแนะนำให้ว่า มันต้องมีพื้นที่ในการทำจำนวนพอสมควรนะครับผมที่จะทำแบบผมได้นะครับผมเพราะว่าการเล่นต้นไม้สูงนะครับผมมันก็ต้นทุนสูงต้นทุนสูง เวลามัน ขยายพันธุ์มามันไม่ได้ออกมาดั่งใจเราทุกต้นนะครับผม ซื้อมาสวยๆตัดมาเขียวปั๊ดก็มี <laughs> อย่างตอนเนี้ย <coughs> ผมก็กำลังหาพวกไวโอลินอยู่ ก็ยังไม่ไม่กล้าปักใจซื้อเลยเพราะว่า ซื้อมาเห็นเพื่อนๆรอบข้างกันซื้อมาก็ สวยๆนะครับผมพอออกใบมา ทั้งเผือกทั้งเขียว <coughs> มันก็ ทำใจหน่อยนะครับผมเพราะว่าต้นไม้มันราคาสูงนะครับผมแต่ถ้าเป็นต้นพวกเนี้ย มันราคาไม่ได้แพงนะครับแต่ก็มันขยายพันธุ์ง่ายนะครับ มันก็เลยทำให้เราสามารถคืนทุนได้เร็วนะครับ แต่ก็อีกอย่างหนึ่งพวกตระกูลฟิโลผมก็ยังแนะนำอยู่นะครับผม ยิ่งตัวพาไลโซนะครับช่วงนี้ราคาหลักร้อยนะครับผมแต่มันเลี้ยงง่ายก็อย่างที่ผมบอกมันเลี้ยงง่ายมันขยายพันธุ์ง่าย แล้วก็คนที่เริ่มมาสะสมไม้แบบ <coughs> คนที่อยู่นอกวงการเห็นต้นไม้ก่อนหน้านี้มันแพงนะครับเขาก็อยากมาซื้อเพราะว่ามันราคาถูกนะครับผมเพราะว่าตัวไม้ด่างเนี่ย มัน ต้องว่ามันมีเสน่ห์สิ มันมีเสน่ห์ในตัวของมันเองนะครับผม เพราะว่า อ่า ผมเองผมซื้อผมก็ไม่ได้ดูที่ราคามันจะแพงจะถูกนะครับผม ผมซื้อมาเพราะว่า เออ ผมชอบผมได้อยู่กับมัน ผมได้ลุ้นกับมันแต่ละใบก็มันมีความสุขดีนะครับผม แต่ก็กำไรที่ได้มามันก็คือผลพลอยได้ดีกว่านะครับ อย่างตระกูลอโลคาเซียช่วงนี้ก็เก็บได้เก็บนะครับผม แต่บอนกระดาษก็ถ้าเป็นสายบอนกระดาษเนี่ย มันต้องใช้เวลาระยะเวลาในการเลี้ยงนะครับ ก่อนมันจะแตกหน่อแตกไข่ แต่ก็ถ้ารอได้มันก็มีกำไรเยอะพอสมควรนะครับผม ยิ่งตระกูลช้างขาวช้างเหลืองเนี่ย ผมอยากแนะนำให้เก็บอยู่นะครับ เพราะว่า อ่า เวลามันออกมา มันออกมาเยอะ เยอะมากนะครับ ผม ผมเลี้ยงช้างก็ ต้นหนึ่งอะออกมา ห้าหก ต้นเลยนะครับผม ห้าหก ต้น อย่างผมซื้อมาแต่ก่อนก็ หกเจ็ดพัน หมื่นหนึ่งก็มีนะครับผม แต่ก็ ถ้าขายช่วงนี้ขายต้นละพันสองพันสามพันหกต้นเจ็ดต้น เออ ผมก็ได้ทุนคืนแล้วนะครับผม แต่สิ่งที่แนะนำเลยก็คือการเลี้ยงไม้ต้องใจเย็นนะครับผม ไม่ใช่ว่าซื้อมาขายไป <laughs> ซื้อมาขายไปมันแบบเนี้ย มันกำไรเยอะก็จริงนะครับผม แต่ท่านจะไม่มีไม้สำรองในมือนะครับผม แต่ถ้าท่านมีไม้สำรองในมือ ท่านก็จะได้ฝึกฝีมือในการขยายพันธุ์นะครับผม ยิ่งการขยายพันธุ์ท่านดีนะครับผม ต้นไม้ก็จะไม่ค่อยเสียหาย ต้นไม้มันก็จะทำให้มีราคาเพิ่มขึ้นนะครับผม ก็วันนี้เสียงก็ยังไม่ฟื้นขึ้นมาดีเลยนะครับผม ก็หายไปอีกสักระยะหนึ่ง เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะกลับมาเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าต้องบอกว่าช่วงนี้มันมันมันทำงานหลักจนผมไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเข้าในเมืองตลาดต้นมงต้นไม้ผมก็ไม่กล้าไปนะครับ พอดีมีลูกน้อยด้วย กลัวโควิดต้องบอกตรงๆนะครับผม เพราะว่าเด็กก็ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยนะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้ไปเช็คตลาดราคาตลาดต้นไม้เป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็ยังไงก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้เรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวช่วงปลายเดือนเดี๋ยวผมจะทำเกี่ยวกับขยายพันธุ์ต้นไม้ อยากให้ทำขยายต้นไหนก็บอกได้นะครับผม เพราะว่าต้นเดือนนี้ก็น่าจะมีตัดอยู่หลายต้นเหมือนกันนะครับผม ที่จะทำอยู่บ้านนะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ